สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมนะคะ วันนี้ค่ะแม่ค้ามีมีดนะคะ มีมีดสวยงามมาให้พี่ๆชมกันค่ะ วันนี้ค่ะเป็น มีดสเปคแข่งขันนะคะ เป็นเดียวกันกับ มีด เอส ยู เจ ที่แม่ค้าปล่อยไปนะคะ ตอนนั้น เป็นเป็นเหล็ก เอส ยู เจ นะคะ เป็นงานหลุดจองค่ะ แต่วันนี้นะคะเป็นงานที่ช่างเขาทำขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นเหล็ก ที่ทำมาจากรางรถไฟนะคะ เหล็กรางรถไฟก็จะมีคุณสมบัติคือ เป็นเหล็กที่แข็งแล้วก็เป็นเหล็กที่เหนียวยืดหยุ่นตัวดีค่ะ เวลาฟันไม้อะไรนะคะ เหล็กรางรถไฟจะไม่ค่อยมีปัญหาในการใช้งานเลยนะคะ วันนี้ช่างเขาทำมาในรูปแบบ มีดแข็งค่ะ มาดูกันนะคะ รอยมือแม่ค้าด้วยเนี่ย <laughs> เป็นงานผิวดิบหรือว่าผิวไฟนะคะ เล่มนี้เป็นสเปค เท่ากันกับมีดที่แม่ค้าเคยปล่อยไปเมื่อสามวันที่แล้วนะคะ อันนี้ช่างเขาตั้งใจทำค่ะ เพราะว่า ช่างเขาอยากให้แบบมีเหล็กรางรถไฟทำแบบนี้บ้างนะคะ เพราะว่าเหล็กรางรถไฟช่างเขาก็ไม่ค่อยทำ มีดทรงสไตล์นี้นะคะ วันนี้ก็เอาเหล็กรางรถไฟมาทำค่ะ ใบกว้างนะคะ ใบกว้างอยู่ที่สองนิ้วสี่หุนนะคะ ใบยาวก็ สิบนิ้วห้าหุนค่ะ สันหนาเจ็ดมิลนะคะ สันหนาเจ็ดมิลนะคะ แล้วก็ไล่ไปไม่ปลายไม่บางนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆปลายไม่บางนะคะ ไล่ไปนิดหน่อยค่ะ ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้พยุงค่ะ ด้ามไม้พยุงลายสวยมากค่ะ ตอกหมุดนะคะ ช่างเขาตอกหมุดให้ สี่จุดค่ะ ตอกหมุดเพื่อความแข็งแรงนะคะสี่จุดแล้วก็เจาะรูร้อยเชือกนะคะ เล่มนี้ค่ะเพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆเลยค่ะ ด้ามไม้พยุงด้ามจับจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ น้ำหนักเดี๋ยวแม่ค้าชั่งก่อนน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้ น้ำหนักเล่มนี้นะคะอยู่ที่เจ็ดร้อยกรัมค่ะ เป็นสเปคแข่งขันนะคะ เป็นงานผิวไฟแต่เล่มนี้นะคะแม่ค้าจะแจ้งให้ทราบก่อนว่าเล่มนี้ จะไม่ไม่ได้ทำฝักให้นะคะ ไม่ได้ทำฝักค่ะ เพราะว่า ฝักฝักไม้พยุงไอไม้พยุงของเราไม่ไม่พอทำฝักนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ไม่ ไม่มีฝักให้นะคะ แต่ว่าแม่ค้าจะทำฝัก พี วี ซี อัดเข้ารูปให้นะคะ สำหรับกันไว้คมกันคมของมีดค่ะ ถ้าท่านไหนรับได้ไม่ ติดอะไรก็แม่ค้าแถมฝัก พี วี ซี ใส่เข้าไปให้นะคะ แต่ว่าเล่มนี้จะไม่มีฝักไม้นะคะ ดูกันใกล้ๆก่อนค่ะ นี่รอยมือแม่ค้านะเนี่ย <laughs> เป็นงานผิวไฟค่ะ ผิวไฟหรือผิวดิบความคมนี่คมมากเลยค่ะสสเปคนี่คือเป็นสเปคมีดแข็งเลยนะคะ ด้ามไม้พยุงสวยค่ะ ถ้าท่านไหนอยากทำฝักก็ รับไปทำฝักได้นะคะทำฝักเองนะคะแม่คะไม่ไม่มีไม่มีไม้ค่ะ สั่งไม้ไม่ได้นะคะ ไม้หมดในการที่ จะทำฝักได้นะคะ ได้แต่ด้ามนะคะ ด้ามไม้พยุงลายสวยๆค่ะ มาดูความคมกันก่อนนะคะ เหล็กรางรถไฟนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาในการใช้งานนะคะ เป็นเหล็กที่แข็งแล้วก็ยืดหยุ่นตัวดีค่ะ น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะ เล่มที่แล้วเป็นเหล็ก เอส ยู เจ นะคะ แล้วก็ด้ามกับฝักนี่จะเป็น ไม้ขี้เหล็ก ขี้เหล็กดำ ขี้เหล็กป่าค่ะ เล่มนั้นนะคะ แต่เล่มนี้นี่คือเป็นเหล็กรางรถไฟค่ะ ความคมนี่สุดยอดเลยค่ะ คมกริบสวยค่ะ เล่มนี้นะคะ แม่ค้าปล่อยไปที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมฝัก พี วี ซี จัดส่งฟรีนะคะ ถ้าท่านไหนชอบก็ทักมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง หรือแอดไลน์ มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ติดต่อแม่ค้าได้เลยค่ะ สามพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ พร้อมฝัก พี วี ซี ค่ะ วันนี้แม่ค้ามาค่ำมีมีดให้เล่มเดียว เพราะว่า ทำมีดเล่มนี้ใช้เวลานานมากค่ะในการ คมกริบมากเลยค่ะ วันนี้แม่ค้านะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับคลิปวันนี้ ไม่ถูกใจกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ